สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่วัดปัญญานันทารามจังหวัดปทุมธานี วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกท่านมาชมศิลปะและประติมากรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากเนปาลและอินเดีย ไปชมกันได้เลยค่ะ
ส่วนแรกที่เรามานะคะ คือแดนประสูติจะมีทางเดินที่มีรูปดอกบัว7ดอก ซึ่งมีความหมายคือการเดินตามรอยทำความดีของพระพุทธเจ้า อันเป็นคุณธรรมที่นำไปสู่การตรัสรู้ และถัดมาเป็นสิทธัตถกุมาร ซึ่งเป็นตัวอย่างของผู้ฝึกฝนอย่างถึงที่สุด แสดงถึงศักยภาพของมนุษย์ และสุดท้าย ช้างบนยอดเสา เป็นสัญลักษณ์แทนความประเสริฐบุญบารมี ถัดมานะคะ คือแดนตรัสรู้ ก็จะมีเจดีย์พุทธคยาจำลองค่ะ และด้านหน้าก็จะมีรูปหล่อของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งของวัดปัญญานันทารามค่ะ ถ้าหากใครมาก็สามารถมากราบไหว้เพื่อขอความเป็นสิริมงคลได้ค่ะ ด้านในของเจดีย์พุทธคยา มีองค์พระพุทธเมตตาตั้งอยู่ตรงกลางเป็นพระประธาน แล้วตอนนี้พวกเรากำลังเดินลงไปที่ศูนย์พุทธศิลป์สามมิตินานาชาติ เข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันค่ะ เข้ามาด้านในก็จะมีรูปวาดพุทธศิลป์ที่เราสามารถเข้ามาชมเข้ามาถ่ายรูปได้ ส่วนของตรงนี้จะเป็นที่ที่จำลองการแสดงปฐมเทศนาครั้งแรกของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีเหตุการณ์สำคัญคือ พระรัตนตรัยครบ3ประการ คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ และรอบๆจะมีที่นั่งไว้สำหรับปฏิบัติธรรม ถัดมานะคะ ส่วนนี้จะเป็นแดนปรินิพพาน ด้านในมีจิตธาตุเจดีย์สำหรับบรรจุแผ่นทองที่จารึกชื่อผู้วายชนม์สำหรับใครที่มาปฏิบัติธรรม ทางวัดได้เตรียมที่พักไว้ให้ อยู่ตรงทางเดินไปศาลากลางน้ำ และสุดท้ายนี้ถ้าใครมาวัดปัญญานันทาราม ก็อย่าลืมมาแวะให้อาหารปลากันด้วยนะคะ
ยังไง